โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ปลามาอีกแล้ว น้อนปลาของเรา น้อนปลา อืม ให้ไหมค่ะพวกมา เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนหลายชั้นมากเลยแป๊บ สามกิโลครึ่งนะ สามกิโลครึ่งนิดๆ ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ มันไม่ใช่ปลา มันไม่ใช่ปลาหลาดนะ ไม่ใช่ปลาที่มีในปักษ์ใต้ เดี๋ยวเราได้จับให้ดูหน้าตาเขาเป็นยังไง ปุ๊บ อ่า เนี่ยทุกคนหน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ย ปลาอะไร อืม แต่ได้ว่าน่าจะเป็นปลากรายนะ ก็เลยจะเอามาทำลูกชิ้นนะคะ อืม แต่ว่า บ้านเพื่อนๆเรียก อ่า เรียกปลาอะไรกันนะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อน เพราะว่าพอเขาสดเนี่ย อ่า หนังเกล็ดเขาจะเหนียวนะ ขอดยากนะคะ ต้องแช่ก่อน แช่ให้เขามี อ่า ความพองๆมานิดนึงอะนะ คนใต้เรียกพองๆนะ แล้วถึงจะขอดเกล็ดแล้วก็ขูดเนื้อง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเขาสดเกินนี่จะเหนียวมากแล้วก็ขูด ขูดไม่ออกเลยอะทุกคนนะ อืม เอาน้ำใส่ไว้ก่อน เราค่อยมาเช็ค เอ่อ เกล็ดของเขาดูว่าเริ่มขอดได้หรือยัง ถ้าเกิดว่าเขาขอดได้แล้วก็โอเคนะทุกคนนะ อืม อันนี้นะทำลูกชิ้นก็อร่อยนะ ผัดกะเพรานะ ผัด อ่า ขี้เมา อ่า ทำแกงเขียวหวานนะคะทุกคน บ้าน บ้านเรานะปักใต้ไม่ค่อยมีปลาตัว ตัวใหญ่แบบนี้นะ แถวลาดลีแถวนครปฐมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ปลานี้นะ เวลาดาไปนครปฐมจะชอบไปเดินที่ตลาด ตลาดสดเขาอะนะคะ เขาจะมีปลาเนี่ยเขาขอดเกล็ดนะ อร่อย ร้อยอะไรเบาเออ อืม มีใครได้ยินบ้างเมื่อกี้ ปั้น บึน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  แล้วจะมีแบบตัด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 ด้วยนะ อืม ร้อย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  เหมือนที่เพลงว่านะ ไม่ดังไม่สะใจแม่
มาค่ะหลังจากที่เราแช่ปลาเอาไว้นะคะ ก็ได้เวลามาแล่ปลากันแล้วนะคะทุกคน นี่ตัวใหญ่นะ เราก็จะหั่นหั่นท่อนก่อนนะคะ แล้วก็ จะมาแล่เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ขูดง่ายนะคะทุกคน ก็ค่อยๆขูดไปนะคะ เนื้อปลานี้ค่อนข้างจะเหนียวมากๆเลยนะคะ เพราะว่า อ่า เขาตัวใหญ่ด้วย แล้วก็ อ่า อันนี้เป็นปลากรายนะคะ ทุกคนเห็นเขาบอกว่าปลากรายนะ ได้ไปเซิร์ชมานะ นี่ อาจจะมีก้างติดไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปตำอีกทีนึงนะ อ่า เพื่อเอาก้างเขาออกนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนกระดูกแล้วก็พวกหัวปลาอะไรอย่างนี้นะคะ เราอ่าสามารถทำเมนูได้นะคะ ทุกคนดาด้าก็เอาไปต้มเต้าเจี้ยวนะคะ มีไข่ด้วยค่ะ ส่วนเนื้อก็ทำได้หลายเมนูมากเลยนะ อันนี้จะมาผัดก่อนนะ ดาด้าก็จะผัดแบบธรรมดานี่แหละค่ะทุกคน แล้วก็ไปเด็ดใบกะเพรามา อ่ะ อันนี้ก็กระเทียมนะ หอมแดง แล้วก็พริกสดค่ะทุกคน ผัดจนหอมนะ ปลาก็เอาใส่ลงไปเลยค่ะ ดาด้าจะใส่มะเขือเปราะด้วยนะคะ แล้วก็มีเห็ดอยู่นิดนึงก็ใส่เห็ดไปด้วยนะ ใบกะเพราที่เราไปเด็ดมานะคะ ก็ใส่จัดเต็มไปเลยค่ะ บอกเลยว่าเมนูนี้นะทุกคนเผ็ดมาก นี่ค่ะ ก็ผัดแบบเร็วๆนะคะ ปรุงรสก็ตามชอบได้เลยค่ะ นี่เสร็จแล้วก็ จะเรียกว่าผัดกะเพราก็ได้นะ แต่ว่าจะใส่ผักอย่างอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ดาด้ามีทำซุปด้วยนะ แล้วก็ทำเป็นลูกชิ้นนะคะ เป็นลูกชิ้นปลา ในในเนื้อปลาเราก็ไปสับๆนะคะ แล้วก็ใส่เป็นกุ้งแห้งไปนิดนึงนะ อ่า ต้มซุปแล้วก็ อ่า เนี่ยค่ะ จะใส่เป็นเห็ดแล้วก็หัวไชเท้านะคะ ต่อไปดาด้าก็จะทำแกงนะคะทุกคน เป็นแกงกะทินะคะ แกงกะทิลูกชิ้นปลากรายค่ะ เนื้อปลาดาด้าเอาไปตำแล้วนะทุกคน คือเหนียวมากเลยนะ ตำแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ อันนี้จะใส่แม่ขมิ้นไปด้วยนะทุกคนนะ อันนี้แก้ได้หลายโรคเลยนะคะ สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน เป็นเกี่ยวกับกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะ เราสามารถจะเคี้ยวได้เลยนะคะ ดาด้าใช้เป็นมะพร้าวคั้นสดนะคะทุกคน ปรุงรสก็ตามชอบเหมือนเดิมนะ อ่า อันนี้ก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเนื้อปลาเนี่ยเราจะปั้นคล้ายๆกับลูกรักบี้นะคะ ดาด้าก็เอาถุงเนี่ยค่ะมาแล้วก็ชุบน้ำมันนิดนึงนะ ทาน้ำมันนิดนึงนะ แล้วก็นี่ประมาณนี้เลยนะคะ อ่า หยอดลงไปเลยในน้ำแกงของเรานะคะ อ่า ก็ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวปลานี้เนื้อแน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะแข็งนะ อ่า ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ปลาเนื้อปลายังเหลืออยู่นะ ได้จะไปทำทอดมันนะคะ นี่ก็สุกแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลย แล้วก็จะเพิ่มใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็หัวกะทิของเรานะคะ อันนี้เราทานในมื้อเดียวนะคะ หัวกะทิเราใส่ทีหลังได้นะ ดาด้าปิดเสียงนะคะทุกคน เพราะว่าฝนตกหนักมาก นี่สุกแล้วนะคะ อร่อย หอมอย่างแรงเลย พร้อมเสิร์ฟค่ะ